สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนในตอนนี้นะครับ ก็ยังคงนั่งรอลุ้นโซโล่กันนะครับ วันนี้หยิบมาฝากหนึ่งข่าวนะครับ อาจจะทำให้เราใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีเสียงหลุดต่างๆนานานะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าการเข้าไปฟังไอ้ตรงที่เป็นเสียงหลุดออกมาสั้นๆนะครับ ผมไม่ค่อยสนับสนุนสักเท่าไหร่นะครับอ่ะถ้าเรารักศิลปินเนี่ยเดี๋ยวรอฟังกันเต็มๆดีกว่าครับ อย่าไปฟังที่คนเขาเอามาอัปโหลดกันไว้เลยครับ มันไม่ดีนะครับอ่ะทีนี้ไอ้เรื่องที่บอกว่าจะทำให้ใจชื้นเนี่ยคืออะไรนะครับ พอดีเข้าไปดูมาครับบนหน้ามีทั้ง Facebook นะครับ แล้วก็ Twitter นะครับของ World Music Award นะครับ อันนี้เป็น Official ของเขาเลยนะครับ มีเครื่องหมายติ๊กถูกเรียบร้อยครับ เป็นของแท้แน่นอนครับ เขาก็มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ครับว่า hashtag Blackpink hashtag Lisa get ready to drop her hugely awaited debut single นะครับ แปลเป็นไทยกันง่ายๆเลยก็คือน้องลิสของเรานะครับ แห่งวง Blackpink เนี่ยเตรียมปล่อยซิงเกิลเดบิวต์นะครับที่ทุกคนรอคอยกันอย่างล้นหลามนะครับ ก็แน่นอนครับว่าคนที่รอคอยตรงนี้เนี่ยเยอะมากจริงๆนะครับ รวมถึงตัวแอดมินด้วยนะครับ เราก็รอลุ้นอยู่ว่าจะออกมารูปแบบไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นข้อความที่ทำให้ใจชื้นขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้มันมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงครับ พอดีผมเข้าไปตอนที่เขาโพสต์ทีแรกแล้วแคปทันนะครับ อันที่อ่านเนี่ยเป็นข้อความล่าสุดนะครับ ไม่รู้ว่าเขา edit หรือว่าเขาโพสต์ใหม่นะครับ แต่ข้อความ original ดั้งเดิมนะครับก็คือ get ready to drop her hugely awaited debut single with ดี เจ Snake นะครับ อันนี้คือข้อความดั้งเดิม original นะครับ ข้อความเดิมๆเนี่ยมีคำว่า with ดี เจ Snake นะครับ ที่ทำการแคปเอาไว้ทันนะครับ แต่ตอนนี้เข้ามาดูหน้าเว็บเนี่ยคำว่า with ดี เจ Snake หายไปแล้วครับ ก็เลยเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ ข้อมูลของทาง World Music Award เขามาผิด หรือมันเป็นข้อมูลที่อาจจะต้องเก็บเอาไว้ก่อนหรือเปล่าครับ ว่าจริงๆแล้วยังไม่อยากเปิดเผยหรือเปล่าว่าซิงเกิลที่จะปล่อยออกมาเนี่ยคือทำร่วมกับ ดี เจ Snake แต่จริงๆมันก็ไม่น่ามีเหตุผลอะไรที่จะต้องปิดบังนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าน้องเนี่ยร่วมงานกับ ดี เจ Snake นะครับ ทั้งเสียงเพลงที่หลุดออกมาทั้งก่อนหน้านี้หลายๆอย่างที่ ดี เจ Snake เขาโพสต์ลบโพสต์ลบเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเขายังอยากจะเก็บให้เป็นเซอร์ไพรส์ต่อนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์เลยครับ แต่ว่าเนี่ยผมให้ดูทั้งข้อความที่แคปเอาไว้ตอนแรกที่มีคำว่า เอ่อ with ดี เจ Snake กับปัจจุบันที่ไม่มีคำว่า with ดี เจ Snake นะครับ อ่ะ เราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รอกันต่อไปนะครับ แต่ มันก็เป็นเรื่องดีครับ เพราะว่าอย่างหัวเรือใหญ่อย่าง World Music Award ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าใจชื้นได้ครับ เป็นเป็นการกระตุ้นนะครับ กระเพื่อมกระแสขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าเราก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยตั้งตาตั้งใจที่จะรอกันตรงนี้อยู่แล้วครับ แล้วก็รอให้มีสื่อใหญ่ๆ หัวเรือใหญ่ๆเนี่ยออกมาโพสต์เกี่ยวกับโซโล่ของน้องนะครับ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยรอเหมือนกัน ทั้งรอเพลง ทั้งรอสื่อออกมาโพสต์นะครับ เพราะถ้าไม่มีสื่อใหญ่ออกมาโพสต์เลยเนี่ย มันก็รู้สึกว่าเงียบจนเกินไป แล้วก็รู้สึกไม่ดีเลยนะครับ เพราะเราก็อยากดูเร็วๆนะครับ ยิ่งมีสื่อมาโพสต์กระตุ้นแบบนี้เนี่ยก็ดีครับ ส่วนไอ้เรื่อง with ดี เจ Snake กับไม่ with ดี เจ Snake เนี่ย อันนี้ก็คาดเดากันครับ ทุกคนคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ